พลอย เฌอมาลย์ จ่อไมค์ถามคลอดีน รักเค้าไหม คำตอบที่ได้คือ ทำให้แฟนๆฮือฮาอีกครั้งกันเลยทีเดียวค่ะสำหรับพลอย เฌอมาลย์กับคลอดีนอาทิตยา ที่ก่อนหน้านี้มีการปล่อยภาพคู่สวีทผ่านทางอินสตาแกรมจนหลายคนกรี๊ดแสดงความคิดเห็นกันสนั่นทวิตเตอร์จนติดแฮชแท็กพลอยคลอดีนติดเทรนด์ไปชั่วพริบตาและล่าสุดสาวพลอยก็ได้โพสต์คลิปผ่านทาง ไอ จี ถามคลอดีนรักเค้าไหมพร้อมทั้งฟิลเตอร์รูปไมค์จ่อถามคลอดีน ซึ่งงานนี้ก็ทำเอาสาวคลอดีนเขินกันทีเดียวจนสาวพลอยต้องย้ำว่าตอบตอบตอบเดี๋ยวนี้รักไหมตอบสาวคลอดีนก็ยังคงเขินพยักหน้าและคลิปก็ตัดจบไป
รักเขาไหม ตอบ ตอบ ตอบเดี๋ยวนี้ ตอบอืมรักไหมเร็ว เอาไมค์สัมภาษณ์แล้ว ไมค์สัมภาษณ์รักไหม
เรียกได้ว่างานนี้นอกจากจะกระตุ้นต่อมจิ้นต่อมฟินของแฟนคลับพลอยคลอดีนได้อย่างดีแล้วก็ยังทำให้หลายคนลุ้นหนักยิ่งกว่าเก่าเพราะอยากให้ทั้งสองสาวระบุสถานะชัดๆออกสื่อสักที และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ